สวัสดีครับ วันนี้ Thaiload.com จะมาแนะนำการ block web หรือว่าการป้องกันไม่ให้ลูกหลานของเราเนี่ยไปเข้าเว็บที่ไม่พึงประสงค์ หรือเว็บโป๊หรือเว็บอะไรเงี้ย เราสามารถ Block ได้ที่ตัว iPad เลย นะครับ รวมถึงว่าสามารถที่จะป้องกันไม่ให้ลูกไปซื้อไอเทมในเกม หรือเขาเรียกว่า in-app purchase ได้ด้วยนะครับ เราสามารถที่จะ Block การไปซื้อไอเทมซื้อเกมซื้ออะไรเงี้ยหรือ Block การลงแอปก็ได้นะครับ วิธีการเลยเนี่ยไปที่ iPad ของเราไปที่ Setting นะครับใน Setting เนี่ยครับ พอเข้าไปที่ Setting เสร็จแล้วเนี่ย ให้ไปดูลองหาเมนูที่ชื่อว่า Restriction นะครับ เนี่ย Restriction เนี่ย Restriction นะครับ ก็แตะเข้าไปครับ พอแตะเข้าไปเสร็จปุ๊บมันจะมีให้มี enable restriction นะครับ ก็คือเปิดใช้งาน เขาจะบังคับให้เราใส่ตัว passcode นะครับ ตัว passcode เราก็ใส่ลงไปนะครับ เราตั้งเป็นอะไรก็ได้นะครับ passcode เนี่ยตั้งไว้แล้วเราต้องจำให้ได้ เพื่อวันหลังจะเข้ามาแก้ก็จะสามารถเข้ามาแก้ได้นะครับ อันนี้แล้วแต่ว่าจะตั้งยังไงนะครับ ใส่ 2 ครั้งนะครับ re-enter your passcode นะครับ ใส่ 2 ครั้งให้เหมือนกันเพื่อ confirm เสร็จแล้วในเมนูนี้ ดีครับก็จะมีระบอกรายละเอียดเลยครับว่า 1 มีสามารถที่จะปิดการใช้ Safari ได้ หรือจะไม่ให้ลูกหลานเราใช้ Camera ก็ได้ หรือไม่สามารถเข้า iTunes Store ได้ ไม่สามารถติดตั้งแอปได้ หรือไม่สามารถที่จะลบแอปได้ แล้วก็อันนี้เจ๋งครับ In-APP Purchase เห็นไหมครับ ถ้าเราเอาติ๊กออกเนี่ยก็คือลูกหลานเราจะไม่สามารถที่จะไปซื้อไอเทมในตัวเกมได้นะครับ ก็สามารถที่จะติ๊กได้ สมมุติเดี๋ยวผมจะลองตัว Safari ก่อนนะครับ ตัวปิดนะฮะเอาตรงนี้ออกก็ไม่สามารถเข้าแอป Safari ได้นะครับ เมื่อทำเสร็จแล้วก็ลองดูนะครับปึ๊บ Safari เดิมทีผมอยู่ตรงนี้หายไป นะครับ ลองสังเกตดูนะฮะ ตัวนี้มี Facebook มี Twitter ระหว่าง Facebook Twitter จะมีตัว Safari นะครับ หายไปครับ ก็เดี๋ยวผมลองดูกลับมาเอากลับมานะครับ ก่อนจะเข้าเนี่ยถ้าจะเข้าไปแก้ไขก่อนจะเข้ามันจะมีให้ใส่ passcode ที่เราตั้งไว้นะครับ เห็นไหม Safari ผมติ๊กกลับมาก่อนดูนะครับ Safari กลับมาแล้วอยู่ระหว่าง Facebook กับ Twitter เห็นไหมฮะ อ่ะ ตอนนี้เรามาดูในเรื่องของการเซต ตัว block web ละกันนะครับ บางเว็บเราอาจจะไม่ต้องการให้ลูกหลานเข้าไปนะครับ ไปที่ General ไปที่ Restriction เนี่ยนะครับ แตะเข้าไปครับ ใส่ passcode เข้าไปครับ นะครับ อ่ะ มาอยู่ด้านล่างครับ มันมีป้องกันนู่นป้องกันนี่เยอะแยะ แต่มันมีอันนึงคือป้องกันเว็บไซต์ นะครับ ตัวเว็บไซต์นะครับ จะอยู่ด้านล่างเนี่ยครับ เว็บไซต์ ให้แตะเข้าไปครับ ในเว็บไซต์เนี่ย ตอนนี้มันมีอนุญาตให้เป็น all website ให้เลือก limit adult content นะครับ นะครับ มันก็จะบอกว่า limit access to many adult website automatically นะครับ ก็คือเราสามารถเลือกได้นะครับ ว่าจะให้เข้าหรือไม่เข้าอะไรนะครับ แล้วเราอันเนี้ยมันจะมี always allow แปลว่าเข้าเว็บไซต์อะไรได้ กับ never allow ก็แปลว่าไม่สามารถ เข้าเว็บไซต์ไหนได้ สมมุติผมลอง test ดูนะครับ World Wide Web block web 1 สมมุติว่า yahoo.com นะครับ yahoo.com ผมลองดูกด done ไปนะครับ นะข้างล่างจะมี list ชื่อ Yahoo แปลว่าผมต้องการจะบล็อกไม่ให้เข้าเว็บไซต์ yahoo.com นะครับ ลองดู เมื่อเสร็จแล้วผมก็ ออกมา แล้วผมลองไปที่โปรแกรม Safari เพื่อใช้เล่นเว็บนะครับ ปึ๊บ ผมเข้าเว็บปกติครับ เว็บปกติทั่วไปก่อน นะครับ เข้าเว็บปกติก่อน เข้าได้เร็วดีปกติ นี่คือเว็บ thaiload.com นะครับ เข้าได้ปกติไม่มีปัญหาอะไร ใช้ได้นะครับ ต่อไปเดี๋ยวจะลองเข้า Yahoo ดูนะครับ ซึ่งเราบล็อกไว้ใช่ไหมฮะ เข้า yahoo.com ปึ๊บ มันจะขึ้นมาเลยไหม restricted site you cannot browse yahoo.com เพราะว่ามันถูกบล็อกไว้นะครับ ก็นี่ก็จะเป็นอีกวิธีหนึ่งในการป้องกันไม่ให้ลูกหลานเราเข้าเว็บไซต์ที่ไม่ถูกต้องหรือเราต้องการจะ กำหนดไม่ให้เขาใช้แอปอะไรก็ได้นะครับ ลองเอาไปใช้ดูนะครับ คิดว่าน่าจะมีประโยชน์ ขอบคุณครับ